มื้อนี้ก็มีคติธรรมอีสานมาฝากญาติโยม เพิ่นว่าไม้ซกงกหกพันง่า กะปอมกาแล่นขึ้นมื้อละฮ้อย กะปอมน้อยแล่นขึ้นมื้อละพัน โตใดมาบ่ทันแล่นขึ้นนำคู่มื้อคู่มื้อ โยมหลายคนอาจสิบ่ฮู้จักความหมาย ความหมายก็คือไม้ซกงกคือหยัง ไม้ซกงกก็คือตัวของเฮานี่ล่ะ สังขารของเฮา 6,000 ง่า ก็คืออายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เฮาพึงระวัง กะปอมกา ก็คือกิเลสตัวใหญ่ กิเลสตัวใหญ่คือหยัง รัก โลภ โกรธ หลง เป็นกิเลสตัวใหญ่เลย มันแล่นขึ้นสู่ใจของเฮามื้อละฮ้อย กะปอมน้อยแล่นขึ้นมื้อละพัน ก็คือกิเลสเล็กๆน้อยๆ รอบตัวเฮา เฮามีแต่อยากมีอยากได้ สิ่งรอบข้างของเฮาไปเบิดเลย มันก็แล่นขึ้นสู่ใจของเฮาเป็นร้อย ตัวใดมาบ่ทันแล่นขึ้นนำคู่มื้อคู่มื้อ กิเลสมันแล่นเข้าสู่ใจเฮามื้อนี้ มื้อหลังมันก็แล่นเข้าสู่ใจของเฮาคือกัน ถ้าเฮาบ่หยุดกิเลสตัวนั้นไว้ อันนี้ก็เป็นคติธรรมอีสาน ก็อยากฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร